สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับ ก็วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิเคราะห์ในส่วนของตัวอย่างของตัว อี ที เอช หรือว่า Ethereum กันบ้างนะว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดยังไงนะครับ หลังจากที่เมื่อวานผมได้แชร์มุมมองของตัว Bitcoin ไปราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามอ่านโซนแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ ส่วนมุมมองสถานะคลื่นยังไงใครอยากจะไปดูไอเดียเพิ่มเติมก็ลองไปย้อนคลิปของเมื่อวานดูได้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด เริ่มจะทยอยหยุดแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะเริ่มเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวอยู่นะครับ ก็ วอลุ่มในการเทรดทั้งระดับโลกระดับโลกเองเนี่ยแบงก์หลายๆประเทศก็หยุดนะครับ อาจจะวอลุ่มอาจจะน้อย แต่วันนี้ก็ เป็นการเปิดกึ่งๆปกตินะครับกึ่งๆปกติแต่ว่า วอลุ่มมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะเพราะ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็เริ่มพักผ่อนแล้วนะครับ ก็วันนี้ใครมีเวลาก็ลองมาทบทวนแล้วก็ฝึกวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มุมมองของ Ethereum คราวที่แล้วก็ราคาก็ตรงไปตามกรอบที่ให้ไว้เลยนะครับ ราคาที่เราขึ้นมาเล่นหน้า sell กันตรงโซนนี้ และราคาก็ลงมาที่โซน buy ขึ้นแล้วสุดท้ายก็ยังติดอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ออกข้างอยู่สักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าชุดที่ออกข้าง อ่าโซนเนี้ย เราให้น้ำหนักของ อ่าโอกาสที่จะลงต่อหรือมีโอกาสที่จะเด้งต่อได้มากกว่ากันนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของสถานะคลื่นกันนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจเปิดพอร์ตนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแผนตัว Bitcoin เมื่อวานนะที่เราส่ง ไปในกลุ่มแล้วก็ลงไปในคลิปด้วยนะครับ ก็ราคาก็ ย่อลงมาตรงโซนแนวรับที่ผมบอกนะครับ แล้วก็มีการดีดขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้มีการเคลียร์ลงมา ก็ น่าจะเล่นได้สั้นๆทั้งสองฝั่งนะใครที่ที่ที่เทรดอยู่เนี่ยกรอบ เนี่ยเมื่อวาน นะครับ ทีนี้ในส่วนของก็ทักไลน์มาตรงนี้ได้นะครับ ใครที่สนใจ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พอคลิกเข้ามาก็ เปิดบัญชีตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ก็ลองทำตามขั้นตอนได้เลย คลิกที่ลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ครับ ประมาณนี้ ส่วนขั้นตอนนะครับเราผมก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็คือตรงนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมุมมองสถานะคลื่นของ Ethereum กันนะครับ มุมมองไอเดียในภาพใหญ่นะครับ ที่อัปเดตไปก่อนหน้านี้ก็คือเราตาม เวฟห้าที่จบนะครับ ตอนนี้กำลังมองเป็น New Cycle ก็คือคลื่นสองหรือว่าขา A ในภาพใหญ่ ตอนนี้ก็คือแบ่งออกเป็นเคสที่จบ กับเคสที่ไม่จบ เคสที่ไม่จบเนี่ยแบ่งออกเป็นสองเคสย่อยก็คือ C of ending กับ none นะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยตัว ending เนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้นะ แต่ว่าให้น้ำหนักยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าการจบชุดปกติถ้าเป็นตัว ending จริงการจบควรจะเห็นสัญญาณที่ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เลยให้น้ำหนักไปในทางเดียวกันว่าถ้ามันยังไม่จบก็ให้น้ำหนักของ none มากกว่า แล้วก็ถ้ามันจบก็จะเป็นเคสนี้นะครับ ก็จะมาโฟกัสที่สองเคสนี้มากกว่านะครับ เราจะได้แบ่งแยกมุมมองง่ายๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวทบทวนนิดนึงไอ้เคสที่ที่จบนะครับเคสที่ไม่จบก่อนก็คือกรณีถ้าเกิดว่าเรามองชุด new cycle ตรงนี้ที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาชุดเนี้ยยังไม่จบนะครับ ก็คือกรณีที่ลงมาเป็น อันนี้เป็นคลื่นหนึ่งคลื่นหนึ่งใหญ่นะก็คือจบห้าแล้วเป็นคลื่นหนึ่งใหญ่ ตัวนี้ลงคลื่นสองใหญ่หรือว่าขา A นะเป็นมุมมองที่เราตามกันมาก่อนหน้านี้ ทีนี้เคสนี้ยังไม่จบเราก็มองว่าทั้งชุดเนี้ยลงมาเป็นหนึ่ง cycle อาจจะลงเป็น A ย่อย rebound B น้อย ลงขา C น้อย แล้วตรงนี้อาจจะเป็นขา X นะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะกำลังลงขา A นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ support ในการลง เพราะฉะนั้นใครที่เล่นมุมมองนี้อยู่ก็ให้ดูดีๆนะ มีโอกาสที่ยังลุ้นได้อยู่นะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันยังเป็นจุดจุดวัดใจนะ ถ้าดูจากแรงซื้อแรงขายเนี่ยแรงแรงซื้อเนี่ย ถ้าเราวัดด้วยโซนแรงซื้อ แรงซื้อกลับจากชุดที่ลงมา แรงซื้อยังน้อยอยู่นะ มีโอกาสที่ถ้าถ้าถ้าหลุดแล้วไม่เอาไม่อยู่นะก็ลงลงแรงได้นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตามมุมมองของ A ที่ไม่จบได้ในเคสแรกนะครับสำหรับใครที่ตามมุมมองนี้นะครับ ทีนี้อ่าส่วนตัวถามว่าอาจจะไปดูอีกเคสหนึ่งก่อนนะครับ ไปดูอีกเคสหนึ่งก่อนเคสที่จบนะครับ เคสที่จบ อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นเคสที่จบก็คือตรงนี้ลงมาเป็น A เป็น B เป็น C of zigzag นะครับ แล้วก็จบ A หรือว่าสองตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้กำลังขึ้น เตรียมขึ้นนี่ขึ้นสามหรือว่าขาอ่าขา B นะครับ ขึ้นสามหรือว่าขา B กรณีที่ทั้งหมดนี้ขึ้นเป็น impulse wave นะครับ ทีเนี้ยในส่วนของมุมมองตรงเนี้ยให้น้ำหนักมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูจาก segment เทียบกับก้อนที่ B แล้วตรงนี้โอเค ก้อนนี้ก็ดูดูค่อนข้างใหญ่ ถ้าเทียบกับก้อนนี้นะ เริ่มมีความเป็นไปได้นะที่อาจจะเป็นตัว cycle นี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นยังไม่ได้เห็นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวการขึ้นมา retest อย่างน้อยก็คือแนวโซนดีกรีขั้นต่ำ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ ก็แปลว่าถ้าอ่าพูดเอาตามแบบเอาแบบที่เราเห็นก่อนยังแบบไม่ได้คาดการณ์คือ แปลว่าขาลงนี่อาจจะยังไม่จบนะครับ อาจจะยังไม่จบ แต่สิ่งที่เราพอจะอนุมานได้ว่ามันมีโอกาสจบก็คือขนาด size degree ที่ถ้าถ้า pattern เนี้ย เป็น ไม่ได้เป็น pattern เพื่อลงต่อก็มีโอกาสเป็นการสะสมมาขึ้นต่อแต่อย่าลืมว่า มันก็จะมีเคสที่สามารถลงต่อได้คือเป็นเคสของ non ที่ผมบอกไปสักครู่เนี่ยเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่ได้ทำลายกฎของการขึ้นเป็นอ่าเป็น non เนี่ยยังไม่ได้ทำลายการเป็น x เนี่ย ยังไงขาลงก็ยังมีโอกาสอยู่อ่าให้มองแบบนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังคือภาพระยะกลางก็คือขาลงยังได้เปรียบ ระยะสั้นเนี่ยก็เรายังลุ้น ที่จะกลับตัวได้อยู่แต่ว่าสัญญาณใน time frame week เนี่ยยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะว่า Ethereum จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มาเช็คอีกนิดนึงก็คือถ้าเรามองว่าตรงนี้ นะครับชุดเนี้ยคือชุดที่จบนะครับสมมติว่า เราตามมุมมองนี้อยู่นะครับเรามองว่าตรงเนี้ย ถ้าดูดูดูตรงนี้มันเหมือนเป็นตัวนี้มันเหมือนแค่สาม segment นะสอง segment มีหนึ่ง segment แล้วก็แยกเป็นสอง segment ขึ้นมาสาม segment ผมให้น้ำหนักอาจจะขึ้นเป็น motive wave หรือว่า non ก็คืออาจจะขึ้นเป็นแค่ขา A นะครับ A วงเล็บ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะย่อลงมาเป็นขา B วงเล็บซึ่ง B เนี่ยจะแยกลงมาเป็น A ลงมาเป็น A ก่อนแล้ว rebound B ก่อนแล้วก็ลง C แล้วค่อยจบ B ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่าเบื้องต้นเราโฟกัสที่ B แรกก่อนนะว่าตรงนี้มันอาจจะลงมาเป็นขา B แล้วขึ้นเป็น non อีกชุดหนึ่งเลยหรือเปล่าอันนี้กรณีที่เกิดว่ามันจบ แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะตามมุมมองนี้เราให้น้ำหนักของมุมมองเนี้ยสิ่งที่เราจะมาโฟกัสต่อคือ ตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือน้ำหนักของการขึ้นของชุดเนี้ย ก็คือยังไม่ถึงนะเกณฑ์ดีกรีขั้นต่ำหนึ่งสามเจ็ดเก้านะเกือบถึงแล้ว ยังไม่ถึงก็แปลว่า ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยมุมมองเนี้ยก็ อาจจะเป็นไปได้น้อยนะครับเมื่อเทียบกับภาพขาลงในระยะสั้นจนกว่าอาจจะมีการดีด ขึ้นไปแตะแล้วก็ เรามารอดูทีนึงว่าจังหวะที่ที่ย่อมานะครับมีจุด กลับตัวให้เราหาจังหวะเข้าหรือว่ามีมุมมองโครงสร้างภายในที่ support ถ้าเรามันโอเคเราก็เข้าเพื่อเล่นรอบ rebound ของขา C ได้หรือว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเป็นเป็นเคสอีกเคสนึงคือเป็น A ก็คือได้เล่นรอบเด้งของขา B อยู่ดีเพราะฉะนั้น สิ่งที่โฟกัสของมุมมองนี้ก็คือถ้ามันจบชุดขาลงตรงเนี้ย อาจจะน้อยก็อาจจะได้เล่นรอบเด้งอีกสักขาหนึ่งนะครับเด้งมากเด้งน้อยก็ ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเด้งรอบใหญ่ก็จะได้เล่นรอบขา C ชุดนี้ สำหรับใครที่ตามมุมมองนี้อยู่นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ส่วนตัวนะครับ ถามว่าตามมุมมองไหน จริงๆส่วนตัวก็ ถ้าไล่น้ำหนักดูตอนเนี้ยลองวิเคราะห์ดูทั้งน้ำหนักของสัดส่วนโครงสร้างดีกรีแล้วก็การ retest เนี่ย มันยังมันยังออกได้ทั้งสองทางเพราะฉะนั้น ต้องรออาจจะต้องรอข้อมูลของกราฟเพิ่มมากกว่านี้นะครับเพิ่มมากกว่านี้ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ถ้าเราให้น้ำหนักก็คืออาจจะเป็นโฟกัสน้ำหนักของเคส ของการลงในภาพระยะกลางก่อนแต่ว่าตอนนี้ที่ดูในโซนระยะสั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าชุดนี้ นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือขาเป็น x ใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ นะครับ เป็นการเด้งเพื่อลงต่อ อ่า เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะว่าจะตามไอเดียไหนดีนะครับ ถ้าจบเดี๋ยวขอไปดู time frame day นะว่า ไอชุดเนี้ยมันมีโอกาสที่จะพอ จบ ชุด cycle ได้ไหม ในภาพย่อยนะครับ ถ้าเรามองว่า segment นี้มันคือขา B นะในมุมมองของการมองขึ้นนะ และตรงนี้คือการขึ้นของขา C เนี่ย ถามว่าตรงนี้ side degree ตรงนี้ ยังไม่ชัดเจนนะว่าไอ้ชุดที่ขาลงตรงเนี้ยที่ที่ลงมาเนี่ยถ้าดูตาม Dow Theory นะครับ ก็คือมี low ใหม่ high ต่ำลง low ใหม่ high ต่ำลง low ใหม่ high ยังต่ำลง เพราะฉะนั้น ถ้าอิงตาม Dow Theory อยู่ก็ ก็น้ำหนักยังทางลงก็ยัง ยังได้ลุ้นอยู่นะในภาพระยะกลาง เพราะฉะนั้น ส่วนตัวนะก็คือขออนุญาตตามเป็นไอเดียของการมองลงไปก่อนนะจนกว่าเราจะเห็น direction หรือว่ามุมมองของขาขึ้นที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น อพอลองดูแล้วจากการวัด retest ต่างๆ แล้ว น้ำหนักของทางลงยังดูได้เปรียบมากกว่า เพราะฉะนั้น ผมก็มองว่าชุดเนี้ยถ้าเราตามมุมมองของ ขา C ที่จบตรงนี้คือขา X ใช่ไหม แล้วตรงนี้คือการย่อของขา A ซึ่ง A น่าจะจบแล้วอยู่ที่ว่าตรงเนี้ย คือขา B B จะจบเมื่อไหร่นะครับ ถ้าจบ B ก็เดี๋ยวมีลงขา C นะครับ ถ้า B B เนี่ยอาจจะมีชุดขึ้นย่อยอย่างที่ผมบอก ตรงนี้อาจจะขึ้นเป็น A ย่อ B แล้วขึ้น C อีกขาหนึ่ง B อาจจะจบแบบนี้ก็ได้ แล้วค่อยลง เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ว่ามันจะเด้งเพื่อลงต่อหรือว่าลงเลยนะครับ จนกว่า มันจะทำลาย x ตรงนี้นะครับ เป็นมุมมองเดิมที่เราเคยตามกันมาอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าในระยะสั้นนะครับ B ตอนนี้ได้สัดส่วนในน้ำหนักดีกรีที่ สมส่วนกับ x แล้วนะครับ ก็คือได้ระดับดีกรีขั้นต่ำแล้ว ก็คือพร้อมที่จะจบ B แล้วลงลงขา C ได้เลย นะครับ ลงขา C ได้เลย เพื่อจบขา A ของนอนชุดแรก อ่ะผมเขียน สีนี้ให้รู้ว่ามันน่าจะเป็นคนละชุดกันนะครับ ก็คือ x เพื่อลงมา A ซึ่ง A ตรงนี้อาจจะลงมาเป็น non หรือ impulse ก็ได้นะ ซึ่งดูตอนเนี้ย ถ้าลงมาเป็น impulse ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งหรือ A นะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่เห็นมันดูด้วยดูด้วยสายตามันเหมือนมันมีแค่ อ่ะสาม segment นะครับ ยกเว้นว่าตรงนี้เป็น mono wave นะครับ mono wave เป็นหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็คือสองนะครับ หรือ B แล้วก็ตรงนี้กำลังลงสาม หรือ C นะเพราะฉะนั้นถ้ายังระยะสั้นเนี่ยยังไม่ได้กลับมายืนเหนือโซนแนวต้านตรงนี้ครับ หนึ่งสามห้าสามเนี่ยขาลงยังพอลุ้นได้อยู่นะแต่เดี๋ยวไปดูว่าณหน้างานตอนนี้เราจะไปหาจังหวะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short ได้หรือเปล่าหรือว่าในระยะสั้นเนี่ยมัน support ให้เราเล่นหน้าหน้า buy หรือว่าหน้า long มากกว่านะครับอันนี้เป็นการวางแผนในภาพกว้างๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าเกิดว่า อ่ายังไม่ถ้าถ้าจบแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง สัดส่วนของชุดนี้ ชุดที่ที่ลงมา retest นะครับ แต่ถ้ามันเป็นการเล่นของคลื่นสามก็ก็เดี๋ยวก็รอดูว่าไม่ควรใช้เวลา ในการลงที่ที่ออกข้างนานมากก็คือควรจะ ควรจะลงได้แล้วถ้าถ้าชุดนี้ถ้าชุดนี้นะครับจะเป็นแค่ดีกรีย่อยนะครับ ลองในภาพก็คือตัวเนี้ย เรามองว่าคือคลื่นหนึ่งหรือสองหรือ B ใช่ไหม แต่ว่าตัวตรงนี้มันเป็นแค่ sub wave ย่อยของการลงของสามเนี่ยก็ไม่ควรจะมีขนาดใหญ่เกินก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังมีการออกข้างอยู่เนี่ย ก็อาจจะ assume ว่า assume ว่า B เนี่ยอาจจะยังไม่จบหมายความว่าสองตรงนี้อาจจะยังไม่จบซึ่งอาจจะแยกตัวเป็น poly wave ก็คือเป็น A เป็น A ย่อ B แล้วก็ C แล้ว B ค่อยจบซึ่ง B เนี่ยอาจจะ break high หรือไม่เบรกก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ย B ถ้าถ้ามันเป็นอีกเคสหนึ่งก็คือลงมาเป็น ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะก็คือเป็น A น้อย B น้อย C น้อยเนี่ยตอนเนี้ย B มา retest ก็คือ มันอยู่ในระดับดีกรีที่ อ่าเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นิดนึงก็อารมณ์ของ อ่า wake B ได้เพราะเป็น wake B เนี่ยขา C มันจะ เป็น C fail ก็ได้หรือ C จะหลุด เหนือขา A ไปแล้วค่อยลงก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าดูดูหน้าหน้างานตอนเนี้ย ถ้าใครถ้าส่วนตัวมองนะถ้าเด้งขึ้นมาอาจจะหาจังหวะเล่นหน้า short หรือว่าหน้า sell น่าจะได้เปรียบมากกว่า ส่วนระยะสั้นเดี๋ยวไปดูทีหนึ่งว่าจะพอมีไอเดียในการที่เราจะสร้างเงื่อนไขในการเล่นหน้า buy ได้ไหม นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูโครงสร้างตรงนี้นะว่า พอจะเป็น C หรือว่าจะเป็นเหมาะว่าที่จะเป็น B นะครับ A โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามันเหมาะว่าจะเป็นโครงสร้างของ C ไหมนะครับ อ่ะทีนี้เรา drop มาดู time frame สี่ชั่วโมง ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเรามาดูในรอบของตัว Sto นะครับ week อยู่ในโซน oversold แล้วก็ตอนเนี้ย day เนี่ยถ้าถ้ามันยังไม่ได้ขึ้นแล้วมันยังยืดยืดดึงๆอย่างนี้เนี่ยอาจจะทำให้ day overbought ได้นะ ถ้า day overbought ได้แบบนี้ก็ถ้าเราดู indicator เชื่อมด้วยแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะที่อาจจะลงขา C ได้เลยนะครับ ขา C ก็คือหมายความว่าอาจจะจบขึ้นสองหรือ B เนี่ยเพื่อลงขา C ได้เลย แต่ถ้ายังลีลาหรือว่าลากเลยก็อาจจะยังไม่จบนะครับ แต่ว่ายังได้น้ำหนักเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่นะครับ จนกว่าเราจะเห็น direction ของการดีด rebound ที่ชัดเจนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวโครงสร้างภายในตรงชุดเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันเป็นการย่อใช่ไหมตอนนี้อยู่ที่ B นะ จบหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ เราสร้างเงื่อนไขว่า B จบก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาดู สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็อยู่ในโซน overbought เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ย ตอนนี้มัน overbought ก่อนหน้าอยู่ประมาณเนี้ย ถ้าถ้ามันจะจบเนี่ย มันก็ยังอีกไกลนะกว่ามันจะเบรกตรงชุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะอาจจะย่อตัวลงอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ ของรอบ สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ว่า มันจะเทลงตรงนี้ให้เลยหรือเปล่า หรือจะกระชากขึ้นหนึ่งทีแล้วก็ลง เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ย ก็ยังจะโฟกัสเล่นหน้า sell นะ จากที่เราวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลมาทั้งหมด ทีนี้เรามาดูในส่วนของกราฟ ตรงนี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ในระยะสั้นเนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสไปต่อนะ เพราะว่ามันยังมีเป้าในโซนด้านบนนะครับที่รอทดสอบอยู่นะครับ ก็คิดว่าถ้าชุดนี้นะ เดี๋ยวขอไล่นิดนึงนะว่าถ้าเรามองว่าเป็น B ที่จบใช่ไหม เตรียมลงขา C ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่เหมือนกับคลื่นหนึ่งนะ มันมันเหมือนกับ นอนมีสามขา เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น A แล้วก็ B แล้วลง C ได้อยู่นะครับ หรือว่า หรือว่าชุดนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาเป็นเป็นเป็น channel แบบนี้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวนะ อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็นแบบนี้ครับ ก็อาจจะเป็น A นะครับ วงเล็บ A น้อย B น้อย C น้อย จบ B วงเล็บ ตอนนี้อาจจะเป็นขา C นะครับ ซึ่งอาจจะขึ้นมาเป็นตัวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะขึ้น ถ้าดูตรงนี้ไม่น่าจะเป็น impulse แล้ว เพราะถ้ามันเป็นอย่างนี้มัน overlap กันเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะเป็น motive wave ก็อาจจะเป็นตัว diagonal นะครับ มากกว่า หรือว่าเป็น non นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ขึ้นขามองว่าเป็นขา C วงเล็บใช่ไหมอาจจะขึ้นมาเป็น non ก็คือ A B C แต่ทีเนี้ยไอ้เงื่อนไขของ x น่าจะเกินแล้วนะถ้าดูตรงนี้ยังสามารถเป็น x ได้อยู่นะ ก็คืออาจจะเป็น x A B C แบบนี้แล้วค่อยลงหรือเปล่านะครับ ในภาพระยะสั้นแล้วค่อยจบไอ้ขาขา B นะครับ ค่อยจบขา B หรือว่าสองตรงนี้แล้วค่อยลงขึ้นสามนะครับ ระยะสั้นอาจจะยังไปได้ต่อนะ มีโอกาสไปได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไอเดียแบบนี้ หรือว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็นอ่า A B C อย่างไรก็น่าจะมีขา E ขาหนึ่ง เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะมีขาหนึ่งนะครับ ในในระยะสั้นจนกว่านะครับ ถ้าเราจุดสังเกตถ้าเกิดว่าราคามันหลุดหลุดโซนนี้ลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสนะที่อาจจะลงต่อได้ ก็คืออาจจะลงต่อได้เลยนะครับ ถ้าหลุดนะ ระวังเงื่อนไขไว้แบบนี้ก่อน ถ้าหลุดโซนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ขาลงมีโอกาสที่จะลุ้นลงต่อได้นะครับ ลุ้นลงต่อได้ และอาจจะลงได้แรง ถ้ามันจบชุด B หรือสองพอดีนะครับ ก็หมายความว่า C มันอาจจะจบแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าถ้าราคาขึ้นมาต่อเลยนะครับ น่า sell น่าสนใจนะ และหนึ่งถ้าหนึ่งชั่วโมงไม่ลงมา oversold ด้วยเนี่ย อาจจะทำให้ อาร์ เอส ไอ ของลาก อาร์ เอส ไอ ของหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป overbought ด้วยก็ได้ เป็นแนวต้านที่น่าสนใจก็คือ หนึ่งสองสามแปด นะครับ จุดสามสาม แล้วก็แนวต้านถัดมานะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งสองสี่เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วก็แนวต้านอีกอันที่ค่อนข้างแข็งขึ้นมาหน่อยก็คือ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวต้านอีกโซนหนึ่งที่แข็งหน่อยก็คือ หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์ ถึง หนึ่งสองหกแปด แล้วก็ หนึ่งสองสามแปด ถึง หนึ่งสองสี่เจ็ด เป็นโซนแนวต้านที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะชนตรงนี้แล้วล่วงเลยก็ได้ หรือว่า หรือว่าอาจจะชนตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อแล้วมีขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วก็ย่อก็ได้ ส่วนตัวยังมองแบบนี้อยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นต่อเลยนะ แต่ถ้าลงมาเลยเนี่ย ขาบายก็อาจจะมาลุ้นเล่นตรงนี้สั้นๆนะ แต่มีโอกาสที่จะเป็นการสวนเทรนและอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ก็คือโซนนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าแปดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าจุดศูนย์สอง แล้วก็แนวรับแข็งขึ้นมาหน่อยก็คือแนวรับโซน หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะครับจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็แนวรับถัดมาก็คือ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด นะครับหรือว่าหนึ่งหกโดยประมาณก็เป็นโซนที่น่าสนใจแต่ถ้าลงมาถึงโซนนี้โอกาส หลุดลงต่อน่าจะมีค่อนข้างสูงถ้าจะ ถ้า มองถ้ามองด้วยสายตาก็คือ ถ้า cycle เนี้ย จะไปต่อก็ไม่ไม่น่าจะย่อลึกลงมาแบบเนี้ย overlap มีไส้ได้แต่ว่าถ้าจะไปต่อควรจะไปเลยถ้า overlap ลงมาก็คิดว่าอาจจะทำให้โครงสร้างตรงเนี้ย มันเสียและอาจจะทำให้ขาลงกลับมาได้เปรียบนะครับส่วนตัวมองแบบนี้เพราะฉะนั้น ในระยะสั้นถ้าขึ้นไปเนี่ยหน้า sell ก็ยังพอลุ้นได้แต่ถ้าย่อมาฝั่ง buy ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า มันจะย่อในรูปแบบไหนและมีจุดกลับตัวที่น่าสนใจหรือเปล่าแต่ในระยะสั้นนี่คือมองว่าถ้าย่อมาโซนเนี้ยอาจจะลุ้นเล่นรอบเด้งได้นะแต่ถ้าหลุดโซนนี้ไป มาโซนนี้ก็ให้ระวังหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ